สวัสดีครับกิจกรรมความเพียร2นะครับหมายเลข199ครั้งที่9วันที่29พฤศจิกายน2567นะครับ นี้วันที่29เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช2567เป็นวันที่9ทีคา้าเจ้าในาทีระวงจุติมายขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่กูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินบทที่หนึ่งชุมนุมเทวดาสมัมนตาจักกะวาละจักกะวาเลสุอัตตาคัดฉันตุเทวตาสัทธมังมุนิลาชัสสะสุนันตุสักข,ขะโมก ทังสักเคกาเมจะลุเปคิลิสิขะละตะเตจันตะลิเควิมาเนทีเปลเตจะคาเมตะลุวนาคะหาเนเคหาวัตถุมหิเขตเตภุมมาจายันตุเทวาชาลทะละวิสเมยัยกะข,ขันทัพปะนาคาติดทันตาสันติเกยัยงมุนิวละวะจะนั่งสาธ ทโวเมสุนันตุธรรมสวนรการลอะยมพันตาธรรมัสวนรการลอะยมพันตาธรรมสสวนรการลอะยมพันตาบทที่สองบทสวดนมัสการนโมบทสวดนมัสการพระพุทธเจ้านโมตัสสะพระกวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระกวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะบทที่สามบทสวดไตรสารณคมพุทธังสารนังคจฉามิธรรมังสารนังคจฉามิสังฆังสารนังคจฉามิทุติยมปิพุทธังสารณังคจฉามิทุติยมปิธรรมังสารนังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสารนังคัจฉามิ ตัติยมปิพุทธังสระนังคัจฉามิตติยมปิธรรมังสระนังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสระนังคัจฉามิบทที่สี่บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสระนังอันยังพุทโธเมสระนังวะลังเอเตนะสัจวัตเชนะโสติเมโหตุสัพพธานัตถิเมสระนังอัยังธรรมโมเมสระนังวะลัง เอเตนะสัจวัตเชนะสโสธิเมโหตุสัพพทานัติเมสะะารนังอัญยังสังโคเมสะะารนังวะหลงังเอเตนะสัจวัตเชนะสชนะสโสธิเมโหตุสัพพทา